โอ้แล้วคูณมาแบบนี้โอ้โหหนักเอาแล้วเอาแล้วเจ็ดสี่โอ้โหทะลุเป้าครับผมแค่นี้ทะลุเป้าไม่หยุดด้วย
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
เอาล่ะครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมนี่กับผมเหมือนเดิมครับ นายค่อยมือประเทศปั่นเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> วันนี้อยู่เกมครับพิคเนตนะฮะเอ้ยไม่ใช่พิคเนตเป็นเกมน่าจะคู่รักหรือเปล่าพอดีผมจำชื่อเกมไม่ค่อยได้วันนี้มาในทุน หนึ่งพัน บาท เอฟ ซี แล้วก็เข้า feature ไปอย่างรวดเร็วนะผมเป็น bet สิบบาทของ feature ครับ เอฟ ซี มามาดูซิว่าจะได้ scatter ตัวครับมีโผล่มาสามนะครับ เอฟ ซี ขออีกสักสองตัวไปจะได้จะได้คูณเยอะๆหน่อย <laughs> เหมือนอะไรที่เราหวังไว้นี่จะไม่ค่อยได้นะครับ เอฟ ซี ช่วงนี้รู้สึกว่าดวงจะเกลือเกลือเกลือแหละเกลือเกลือแหละ <laughs> ไม่แลบลิ้นทำไมวะเนี่ยอ่ะมาดูนะครับว่าจะได้ป่ะ เอฟ ซี แปดตัวนะครับยังไงก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่แนะนำให้เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีเล่นนะครับ เอฟ ซี ยังไงก็ใครอยากจะเล่นนะครับ ดูผมเป็นวิทยาทานดีกว่าโอ้โหแล้วมาอย่างไวครับ เอฟ ซี แปดร้อยเจ็ดสิบหกอื้อหือไม่พูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้ไม่แนะนำเด็กๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ใครที่อยากจะเล่นก็สามารถดูช่องทางในรอบๆนะฮะลองหาดูนะครับในแถวนี้นะฮะในคลิปเนี่ยนะฮะ <laughs> ไม่ได้แนะนำนะเออลองหาเอาเองนะเผื่ออยากจะเล่นนะเหมือนที่บอกไปนะครับผม อ่า <coughs> นายคอยคนนี้นะฮะผมจะมา test ให้นะครับว่าเกมนี้แตกดีหรือเปล่าในแต่ละวันนะครับเผื่อใครอยากจะไปเข้าตามไงแล้ววันนี้ผมมาแนว pg เมื่อวานผมเข้าโลมาใช่ไหมโอ้โหแล้วดูไหลไปเรียบร้อยครับ เอฟ ซี เกินหนึ่งเท่าเรียบร้อยแล้วผมโอ้โหหนึ่งแปดเก้าศูนย์ เพราะว่าวันนี้เป็นวันดีสำหรับการซื้อ feature นะผมว่านะวันอื่นนี่ไม่รู้นะแต่ว่าวันนี้ดี ดีจัดดีจัด <laughs> ไอ้แกแต่ต้องไปหาน้ำกินครับจบเนี่ยอ่ะดูซิจะได้เท่าไหร่ เอฟ ซี แล้วตัวใหญ่มาแบบนี้ร้อยหกสิบแปดโอ้โหคูณไปแล้วนี่หว่านะยังไม่คูณ <laughs> ไอ้แก อะไรวะเนี่ยมาขึ้นรางวัลก้อนโตประมาณสามรอบนะครับ เอฟ ซี ดีอยู่นะดีอยู่นะสำหรับวันนี้นะเออใครที่อยากจะไปเล่นเกมอ่าอะไรนะพิคเน่หรือว่าคู่รักนะลองเข้าไปตามได้นะครับผมว่าวันนี้มันแตกดีนะ เอฟ ซี ส่วนเกมอื่นนี้ไม่รู้นะครับเราส่วนใครที่เป็น เอฟ ซี สำหรับเกมเอ่อสล็อตโลมาของค่ายโจ๊กเกอร์ก็เดี๋ยวเอ่อเป็นแบบสองสามวันหน้าแล้วกันแต่ผมอัดได้อีกทีนะครับเดี๋ยวลองดูลองดูก่อนว่า feedback จะเป็นยังไงนะผมไม่รู้เนี่ยว่า เอฟ ซี แต่ละคนน่ะชอบแบบ ชอบให้เล่นโลมาหรือ pg ไงทัดไปสองสามหนึ่งหก เอฟ ซี ไอ้แก ต้องเล่น feature ต่อเนื่องนะครับแบบนี้นะ feature มาใน เอฟ ซี ไม่ถึงว่าตังค์ไม่พอ วิ่งเกือบหมดเลยนะเมื่อกี้สองสองห้าศูนย์โอ้โหได้แค่สี่ตัว ขาดทุนนี่หมดเลยนะ เอฟ ซี คือขาดทุนนี่หมดนะจริงๆอย่างอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ เอฟ ซี ถ้าได้แบบขนาดเมื่อกี้เกินหนึ่งเท่าแล้วไม่จำเป็นต้องเล่นต่อก็ได้นะครับออกอะไรก็ออกนะไปใช้เงินใช้ทองดีกว่าเนี่ยอุ้ยมาอยู่ผู้แต่ได้คูณสองพี่จังหวะนิดนึงเฮ้ยโอ้เรียบร้อยคูณสิบสองตัวใหญ่แล้วครับมาแล้วครับตัวใหญ่ครับโอเคได้กับได้ทุนคืนมาแล้ว เอฟ ซี คืออย่างน้อยเวลาซื้อ feature นะผมว่ายังไงก็ต้องได้ทุนคืนมาก่อนนะคือถ้าได้ไม่ถึงทุนนี่ขาดทุน <coughs> อุบาทไปโอ้ยเรียบร้อย โอ้ยใหญ่มากผมตัว Q ตัว Q โอ้แล้วคูณมาแบบนี้โอ้โหหนักเอาแล้วเอาแล้วเจ็ดสี่โอ้โหทะลุเป้าครับผมแค่นี้ทะลุเป้าไม่หยุดด้วยโอ้โหวันนี้มาดีจัดมาดีจัด เอฟ ซี ทุกคนครับ โอ้โหสวยแล้วยังเหลืออีกห้าครั้งครับผมอ่ะดูดิอีกห้าครั้งอันนี้ทะลุหมื่นแล้วนะทะลุหมื่นแล้วนะคือกำไรประมาณเท่าไหร่แปดแปดพันใช่ไหมจากอันนี้คือจากที่ลงรอบสองนะครับแต่เป็นรอบแรกกำไรประมาณสองเท่านะก็เหมือนที่บอกว่าเหมือนที่บอกไปตลอดนะ เอฟ ซี ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อนะเออถ้าเล่นต่อแล้วมันเสียขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาว่าผมอีกอะ <laughs> แบบว่านายคอยเปิดเทศปั่นไม่ได้นะจ๊ะเด็กๆเออใครอยากจะไปเล่นก็ไปลองกันได้นะแต่ว่าไม่ใช่แบบเล่นสูตรเสียแล้วมาดาวนะไปนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเจอกันใหม่ผมจบอย่างสวยงามจุบุจุบุ